สบายดีป้าลุ
สบายด
งี
ป่าลุง
บ่เห็นน้องบอลพี่น้องเอ้ยอ่ะมานั่งลิ้นหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย พาลูกๆมานั่งลิ้นหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยสิมาเว้าเรื่องย่าน้องบอลเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อ้นก็บ่อยากให้มีดราม่าหรือว่ามีการ เอฟ ซี ถกเถียงกันเรื่องย่าน้องบอลเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าออกมาเว้าก็บ่อยากให้มีประเด็นอีหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็ขอบมกขอบใจนำ เอฟ ซี มาสุขุสุคนที่หวังดีต่ออ้นเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด สิมาเว้าเรื่องย่าน้องบอลพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็มี เอฟ ซี เว้าหลายที่เราว่าเรา เที่ยวมาหั้นนะเราเที่ยวมาหาน้องบอลหั้นนะพี่น้องเอ้ย ว่าอ้นน่ะบ่คิดถึงจิตใจของบ่าวเต้เลยบ่จังซั่นจังซี้หั้นนะ จักสิอ้นจักสิว่าแนวใดเนาะเพราะว่าผัวเมียเราก็ลมกันแล้วเราก็เข้าใจกันแล้วหั้นนะ เรื่องของเรื่องมันก็เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคือว่าอ้นก็เว้าไปหลายๆคลิปล่ะพี่น้องเอ้ย คือที่เพิ่นมามื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้โทรมาบอกอ้นซ้ำว่าเพิ่นสิมา คันว่าเพิ่นโทรบอกอ้นก่อนอ้นก็สิว่า เจ้าบ่ฟ้าวมาก็อย่า คิดฮอดหลานก็ให้อย่างเก่งก็ให้เดือนหนึ่งมาเทื่อหนึ่งซะ คือในนี้แล้วเรามาเห็นแล้วก็อยากไปนำพี่น้อง คันสิเว้าแล้วก็ อันยังฮักยังคิดฮอดย่าอยู่หั้นนะเพราะว่ามันอยู่นำเลาแต่น้อยเท่าใหญ่พี่น้องเอ้ยน้องบอลหั้นนะ เออเห็นย่าไปก็อยากไปนำย่าว่าซั่นซะ อันนี้เราบ่ได้โทรบอกเนาะเรามาเราก็พลิปโลปะเลมาเลยพี่น้องเอ้ย
หยุดโดนเห็นจะได้ปะ
บ่เฮ็ดลูก ถ่ายคลิปนำแม่ เห็นแม่ถ่ายคลิปบ่เจ้าสิถ่ายคลิปบ่วะ บ่เต้แล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่อยู่หลังบ้านนะพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องหย่าของอ้นนะ สำหรับอ้นก็คือสิบ่มีปัญหาหยังเนาะคือ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงบ่เต้แหละเป็นห่วงที่แบบว่าเออย่านครอบครัวเราแตกแยกหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอ้นก็เข้าใจความหมาย อ่า เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้ออ้นก็เข้าใจพี่น้องเอ้ย เข้าใจความหมายของ เอฟ ซี พี่น้อง ที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาก็ขอบพระคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าครอบครัวเราก็ล่มกันแล้วพี่น้องเอ้ยถ้ามีปัญหาก็จะจะมีปัญหาเรื่องอื่นอ้นคิดหั้นนะเพราะว่าเราล่มกันแล้วตกลงกันแล้ว คือสิบ่มีปัญหาเรื่องนี้หั้นนะพี่น้อง อ้นเว้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ย่าน้องบอลนั่นเลาบ่มีที่ไป คือไปอยู่วังหันเราก็บ่อยากไปเราบ่อยากไปอยู่กับลูกชายเรา คือเราเว้าอยู่ในคลิปหั้นแหละ เราย้านเราอยู่แม่นอยู่ตอนตอนบ่มาเนาะพี่น้องเนาะบ่ตอนมาหั้นนะย้านอารมณ์เสียอารมณ์บ่ดี ตีเราสิซะเราย้านตัวนี้แหละ อ๋อเราจะบ่อยากไปอยู่ในหันนะคันที่จริงเราไปอยู่หันก็ได้อยู่เป็นถ้วยบ่วงหม้อแหกแต่กระโปะเราก็บอกให้อ้นน่ะไปค้นเอามาเมียนนี้เอามาไว้อยู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋ อ
อ้นน่ะบ่ได้อยากค้นมาไว้มันบ่แม่นเครื่องของในเรือน ของเฮาเองแล้วเฮาบ่อยากค้นมาไว้กับหนึ่งมากะ เราก็เป็นแค่อดีตแม่แม่ย่าซื่อๆที่อ้นเฮ็ดนำลาวเพราะย้อนว่าลาวหั้นบ่มีไผ เราก็แก่แล้วเฒ่าแล้วอ้นอีตนลาวเนาะพี่น้องเนาะก็คิดอย่างใดอย่างหนึ่งมากอะ ลาวก็เป็นคนเลี้ยงลูก อ้นว่าซั่นเลี้ยงน้องบอลนี่จนใหญ่มาส่ำนี้นะตามความคิดของอ้น แล้วอ้นก็ เว้ากันกับผัวแล้วจักสิว่าจั่งใดย่าน้องบอลก็เป็นแนวนั้น
มันเป็นหนังบ่
คือเรื่องลูกคือกัน พ่อมันก็เป็นแนวนั้นคือเจ้าฮู้ คันเจ้าฮักข้อยเจ้าก็ต้องฮักลูกข้อยนำอันนี้นะ เราก็เออข้อยก็เข้าใจแต่กี้เด้สะพานมาเด้ ไปหาลูกหาเต้าเจ้าข้อยก็พาไปไปตะลุ่มตลาดซื้อเครื่องซื้อของข้อยก็พาไปแล้วว่า ข้อยฮู้อยู่แล้วแต่ว่าข้อยก็สิพยายามปรับตัวเข้าหาลาวแล้วก็คือน้องบอลก็ปรับตัว
แม่
พยายามแบบเข้าหาพ่อนะเพราะว่าเรามาอยู่นำอ้นนี่ฮอดแล้วบ่เดือนพี่น้องมันก็ยังบ่ได้ฮอดเดือน
แม่มันหนังอันนี้
เอฟซีก็
มันเป็นหนัง
เห็นน้องบอลกับบ่าวเต้ออกคลิปออกหยังกันเฮ็ดคลิปหยัง
แม่มันเป็นหนังอันนี้
เอฟซี ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจ อย่าว่าแต่ เอฟซีพี่น้องอ้นก็ยังดีใจอ้นเบิ่งคลิปอ้นยังยังน้ำตาไหลเลย
แม่มันเป็นหนัง
อ้นคิดว่าลูกของตัวเองนะน้องบอลนี่เราขาดความอบอุ่นพี่น้อง พ่อก็ไปทางแม่ก็ไปทางเนาะ มันมาอยู่นี่เพิ่นมีความอบอุ่นมีพ่อมีแม่ไปสินะพ่อก็มีพ่อพ่อก็มีแม่ก็มีไปสิน้องก็มีแบบนี้นะพี่น้องเราเลยมีความอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
อ่ะมันหนังมันเป็นหนังอันนี้
โอ้แม่บ่ฮู้ลูกมันเป็นกระเกียกระดาษเจ้าเฮ็ดหยังแหละนี่ค่ะ
เขาจะเห็นนอน
แม่เฮ็ดบ่เป็นลูก
พอไม่เป็น
เอาเจ้าเฮ็ดแม่สิเว้านำ เอฟ ซี นี่ลูกแม่สิ แม่สิเว้านำ เอฟ ซี ลูกเด้อเจ้าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ คืออ้นเว้าหั่นแหละพี่น้อง ดีใจพี่น้องลูกมาอยู่นำกับลูกมีความอบอุ่นอยู่นำย่าก็คือในนั้นแหละ จักหน่อยก็ย่าพาไปหันย่าพาไปนี่เนาะเร่ร่อนหันเร่ร่อนนี่และไปหันไปนี่ฮุบหอบแหละ อันสิเว้า
เนี่ย
มันว่าคือบ่เต้ก็คือคืออ้นเคยเว้าหั่นแหละ เคยเว้าไปในคลิปแล้วว่าถ้าเราจะมานอนเยี่ยมยาม น้องบอลหั้นนะคืนสองคืนก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรามาแต่เราจะมาอยู่นำเลยหั่นคือ มาอยู่นำบ่ได้สิมาอยู่ในใดหนึ่งมาก็อ้นก็อ้ายเอ้อน้องหลายคนบัดอ้ายเอ้อน้องอ้นมาตุ้มมาโฮมเหมือนเด้มันก็หลายคนบัดนี้ คันสิเว้าแล้วเราก็คือ เอฟ ซี เว้าหั่นแหละบ่เราบ่มีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังแล้วเพราะว่าเราก็เลิกกับลูกชายเราไปแล้วเรามีครอบครัวใหม่แล้วสร้างครอบครัวใหม่แล้วแค่ที่อ้นเฮ็ดนำนี่แค่สงสารลาวพี่น้องเอ้ยอ้นสงสารลาวกับหนึ่งมาครั้งหนึ่งอ้นเคยใช้ชีวิตอยู่กับลาวหั่นนะ อยู่กับลาวแต่ละมื้อ มีหยังปัญหาหยังอ้นก็ปรึกษาลาวลมลาวคราวแต่กี้คราวแต่แกยังบ่ทันได้ได้อั่นน้องบอล แล้วก็ถือผ้าได้เพิ่นมาก็ล่มแต่กับลาวว่าซั่นซะ อ้นกับพี่น้องเอ้ยคือเคยเห็นเคยฮู้จักมานะ
ตำรวจจะ
เคยใช้ชีวิตอยู่นำก็เออเฮาก็จั่งใดเฮาก็เคยอยู่นำลาวว่าซั่นซะก็อีต้นลาวแล้วก็แก่แล้ว
แม่ ตำรวจเป็น
เฮาก็บ่ฮู้ดอกชีวิตคนเฮามันสั้นพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิอยู่นำกันฮอดมื้อใดหั้นนะบางทีอ้นไปก่อนลาวก็มีลาวไปก่อนอ้นก็มีแม่นอยู่อ้นยังหนุ่มยังน้อยแต่เฮาบ่ฮู้เนาะสุขภาพร่างกายเฮาทางในเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้องแต่ความเป็นคนนี่เออ จั่งใดก็เฮ็ดเฮ็ดนำลาวไปแล้วมาก็ต้อนรับลาว เรามานอนคืนสองคืนแต่ว่าคันเราสิ คันเราสิมาอยู่เป็นประจำเลยมาอยู่นำน้องบอลตลอดเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เราสิมานอนยามนอนหยังน่ะคือโอเค นอนยามได้คืนสองคืนสามคืนก็ว่าเนาะ หรือว่าสี่ห้าคืนไป เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้เราก็เออเข้าใจเพราะว่า เราคิดซะว่าคนอื่นหั้นนะ ผู้เฒ่านะ ย่างในกลางทางเรายังอีต้นเนาะยังซื้อน้ำซื้อในให้กินนั่น ถ้าเจ้าคิดไปซี่เด้อเต้อ้นเราก็เข้าใจเออข้อยเข้าใจ จักสิเฮ็ดจั่งใดเจ้ามาเอาข้อยแล้วข้อยก็มันผัดเป็นแนวนี้ซะ ชีวิตของข้อยหั้นนะเจ้าก็ต้องรับไปนำข้อย มันเป็นกรรมเป็นเวรข้อยแล้ว นี่แหละมันคือกรรมคือเวรข้อย โชคชะตาข้อยมันเป็นแนวนี้ เจ้ามาเอาข้อยมาได้ข้อยมันก็เป็นแนวนี้ มีแต่เจ้าหั้นยอมรับ เจ้ารับบ่ได้ก็มีแต่ ทางไผทางมันและผัวเมียเอาเฮ็ดอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้เจ้าก็รับบ่ได้เฮ็ดได้ก็บ่ได้แล้วก็มีแต่จะเฮ็ดได้บัดชีวิตของอ้นมันก็เป็นแนวนี้หั้นนะพี่น้อง ถามว่าอ้นฮักบ่ผัวอ้นก็ฮักเนาะพี่น้อง ฮัก ผัวนี่ก็ สุดหัวใจอ้นไปพี่น้องเอ้ยอ้นฮักลาวอ้นก็แพงลาวบ่เต้เนาะเราก็ดีนำอ้นหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยคือบ่เต้ก็ เห็นลูก ไปนำพ่อไปนำบ่าวเต้อ้นก็ยังดีใจเลยพี่น้องบ่แม่นมีแต่ เอฟ ซี ได้ดีใจ อ้นก็ดีใจคือกันเพราะว่าน้องบอลเราก็มีความอบอุ่นพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้เรามีพ่อมีแม่มีน้องเรามาอยู่ ฝนตกฟ้าร้องก็บ่ย้านบ่กลัวฝนก็บ่สาดเนาะมาอยู่นำแม่ อยู่หั้นก็ฝนสาดฝนรั่ว อ้นก็อีต้นลูกนอนก็บ่ได้หลับพี่น้องเอ้ย ลูกมาอยู่นำมาอ้นก็ดีใจดีใจแฮงดีใจหลายพี่น้องเอ้ยลูกมาอยู่นำแล้วก็ จะกินอยู่ในใดถามว่าอ้นคิดบ่อ้นก็คิดพี่น้องบ่แม่นอ้นบ่คิด คือครอบครัวบ่เต้เด้เคยปรึกษากับอ้นบ่เรื่องนี้พี่น้อง เคยปรึกษา อ้นก็ ดีใจพี่น้องก็ขอบใจทางครอบครัวบ่เต้นำพี่น้องเอ้ย ย่าแล้วก็ป้าเนาะปกติก็อ้นหมดทุกอย่างพี่น้อง อ้นบ่เคยเอ่ยถึงลูก สู่เพิ่นพังหั้นนะบางทีอ้นเอ้า สิมาเว้าสู่เพิ่นพังอิหยังมันก็เป็นเรื่องอดีตไปแล้วครอบครัวของตัวเก่าของตัวเองไปแล้วนะสิมาแต่เพิ่นก็มาถามเราได้พี่น้อง อ้นเอ้ยมาเจ้ามาเจ้าหยังคือย่าอ้นก็ ซื้ออันนั้นอันนี้ไปหาลูกเด้อไปเยี่ยมลูกเด้ออย่าปะอย่าถิ่มลูกเด้อคือย่าอ้นนะพี่น้อง คือป้าคือป้าคือกันอีต้นลูกเด้ออ้น สิเป็นบาปเป็นกรรมในอีต้นไปเออเฮาไปอยู่เฮาก็เที่ยวไปอยู่ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้เอากับไอ้เต้เฮาก็ไป ไปหาลูกหาเต้าเฮาตลอดเฮาก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มไปเขาก็แนะนำให้ไปนะ อันนี้หั่น ทั้งย่าทั้งป้าเนาะอันนี้เพิ่นลมกับอ้นหั้นนะ แล้วก็เว้าเรื่อง อยากให้ลูกได้เข้าโรงเรียนโรงเรียนน่ะไปเอามาเข้า เพิ่นก็บ่ให้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดอ้นก็คือคือตอนนั้นน่ะน้องบอลว่าถ้าย่าอยู่นำแหละ สิมาอยู่นำเฮา แล้วป้ากับย่าแม่บ่เต้นะเพิ่นก็ว่าเออเอามาอยู่นำก็มาแหละเอามาอยู่โลด ซุมข้อยหั้นบ่ได้คิดหยังบ่ได้มีปัญหาหยังดอกว่าอีต้นนั่นแหละอีต้นลูกเจ้าหั้นบ่ได้ร่ำได้เรียนป้าน่ะว่าจั่งซี้เนาะอยากให้ลูกเจ้าได้ร่ำได้เรียนอย่างน้อยก็ให้เลามาอยู่นำเจ้าจัก สามสี่เดือนสัมซาลูกเจ้าติดหมู่ติดคู่แล้วก็ติดเจ้า แล้วก็จึงค่อยเว้าค่อยลมนำเลา ย่า มาอยู่โลดหรือว่าหรือว่าแนวใดเราว่าซี้นะป้าแล้วก็ โอ้ลมแล้วข้อยก็โอ้ ดีใจพี่น้องนั่นแหละสิ่งที่อ้นว่าเออแบบ เราย่าอ้นน่ะป้าอ้นน่ะเป็นคนบอกว่า เอาย่าน้องบอลมาอยู่นำโลดหั้นนะแต่มันก็ถึงว่าถ้าอันอ้นก็ยังบ่ทันได้ลมกับบ่เต้เนาะเรื่องนี้ค่ะ
เป็นเบิดนะมื้อ เป็นเป็นเบิดนะมื้ออื่นจะซื้อบ่
ว่า โดยลูกมื้อนี่ไปซื้อ ค่ำลูกหดเครื่องปลูกให้พ่อไว้หดทางหน้าลูกเด้อหดคือเก่าเด้อลูกเด้อ
เออ
คือบ่เต้ก็มีมีอัน เอฟ ซี เว้าใส่เนาะ เราก็ว่าเออ คนน่ะฮักเลาหลายเราว่าคนให้กำลังใจเลาหลายแต่คนเว้าให้เลาแค่คนสองคนเราเว้า เราบ่เก็บมาใส่ใจเราว่าไผอยากเว้าได้ก็เว้าข้อย ทำหน้าที่ข้อยให้มันดีก็พอเราเว้าเนาะ อ้นก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะพี่น้อง เราก็ฮักเราเว้าคือเราฮักคันสิเว้าเนาะออโต้ก็ เป็นลูกของบ่าวเต้คือบ่น้องบอลก็คือลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยงก็ ฮักเราเว้าค่ะ ฮักไปอีกแบบนึงลูกตัวเองก็ฮักไปอีกแบบนึงเราเว้าค่ะมีลูกมากก็ คือไปป่าไปหยังเราเว้าค่ะชวนเว้าหันเว้านี่เว้าหลายเด้อเราเว้า ถ่ายเอานำแหน่ก็มีบ่ได้ถ่ายเอานำแหน่ก็มีเว้าหันเว้านี่ส่วนว่ามันก็บ่เหงาจั่งใดอันนี้ ออโต้ใหญ่เขาเนาะออโต้ก็ไปนำอ้ายพี่น้องไปนำน้องบอลไปนำพ่ออีกออโต้นี่ค่ะ เพิ่นใหญ่ก่อนน้องบอลน้องออโต้พี่น้องยังน้อยอยู่ นั่นแหละพี่น้องอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่เต้เราก็เข้าใจเนาะ เราก็คิดฮอดจักแหละโดนๆไปแล้วค่ะตอนอ้นนั่น คันอ้นให้เรามาอยู่เราก็มาโลดแหละเพราะว่าเราหักเว้าหันเว้านี่ กูก็บ่มีบ่อนไปกูบ่มีบ่อนอยู่จักกูสิไปอยู่ไสหั้นนะ เราก็อยากเออแม่มาอยู่นำเฮาเราก็อยากให้เฮาเว้านั่นแหละแต่อ้นก็จักสิให้มาอยู่ได้เฮาก็มีครอบครัวใหม่มีผัวใหม่แหละว่าซั่นซะแม่นอยู่ถึงบ่เต้เราบ่เว้าหยังก็อ้นก็ ส่ำนี้อ้นก็โอเคดีใจกับเราแล้วนะส่ำนี้ค่ะอ้นก็บ่อยาก ถึงว่าบ่เต้เอามาอยู่แม้ มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกถึงว่าเราสิใจดีส่ำใดก็อย่าพี่น้องอ้นก็ เพราะว่าเราหั่นก็มีอ้ายเอ้อน้องหลายคนเนาะหนึ่งมาลูกเราก็มีลูกชายเราค่ะ แล้วบัดนี้อ้ายเอ้อน้องเราก็หลายคนอยู่เราไปอยู่นำอ้ายนำน้องเราเราก็เฒ่าเขาก็สิบ่ปะบ่ถิ่มเราดอก หั้นนะอ้นตามอ้นคิดแต่คือเราอยากมาก็มามาหาน้องบอลน่ะพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามคืนสองคืนสามคืนก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้อง บ่เต้ก็บ่ว่าหยังแต่ก็สิมาอยู่นำอะ คันอ้นบอกเราก็มาหากแต่ว่าอ้นน่ะไปส่งเลาแล้วว่าเราสิไปบ้านน้องสาวเลามื้อนั้นค่ะ บัดอ้นโทรหาเลา เลาว่าเราบ่ได้ไปบ้านน้องสาวเราเราไปพี่เมืองพีนพี่ เราไป บ้านสังลุงบ้านอ้ายบ่หรือบ้านลุงบ้านสังนี่แหละพี่น้อง เราไปเนาะ แล้วมื้ออื่นแม่ก็เมื่อแล้ว สรุปแล้วเราบ่ได้ไปบ้านน้องสาวเราเราไปเมืองพีน แล้วตอนอ้นขี่รถไปส่งเรานั่นแล้วเราว่าว่า บัดนี้น่ะกูสิบ่มาดุเราเว้านี่ได้เราเว้าเองเราบ่มีไผเว้าอิหยังให้เราได้ยินดอก เออ อ้นก็บ่ได้เว้าอิหยังให้เราฟังคือ เอฟ ซี เว้าอิหยังก็อ้นก็บ่เคยอ่านบ่เคยเว้าอิหยังให้เราฟังนะ บ่อยากให้เราคิดอิหยังหลายเราก็เฒ่าแล้วพี่น้อง อ้นก็ได้ เออบ่อนใดจะมีความสุขเจ้าก็ไป อ้นก็บอกเราหั้นแหละแล้วบัดนี้ บัดนี้เราว่ากูสิบ่สิบ่เที่ยวมาหามันดุดอกบักอ้าย ดนๆกูจึงสิเที่ยวมาหามันเราเว้าดนๆจึงสิมาหามันเทื่อหนึ่ง เราว่าจั่งซี้ ดนๆจึงสิมาหาเราเว้าบ่มาหามันดุดอกเราว่า จั่งใดมันสิเห็นแล้วมันสิอยากไปนำกูเราเว้าจั่งซี้เราเว้านำอ้นน่ะอ้นก็เลยว่าเออว่า เจ้าอะมาหามันดุหลายมันก็อยากไปนำน่ะมันคนเคยไปจะไปหันไปนี่มันก็เคยไปนำเจ้าแล้วมันเคยไปเลยมันก็อยากไปอ้นว่าหาเจ้ามาหามันดุค่ะอย่าแลตอนนั้นมันสิได้ขาดของหำโรงเรียนมันสิบ่ได้เรียนได้หยังดอก โอ้ยหายเลยพี่น้องเอ้ยโอโต้ก็ได้ นั่นแหละพี่น้องอ้นก็ อยากให้ เอฟ ซี บ่อยากให้ถกเถียงกันแหละอยากให้เข้าใจแหละ เอฟ ซี อ้นก็ฮักแพงหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ฮักหมดทุกคนขอบใจทุกคำติเตือนแหละที่เม่นมาเนาะ ที่เป็นห่วงเป็นใยครอบครัวเฮาเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆที่เป็นห่วงอ้นกับว่าเต้พี่น้องเอ้ย คนละลูก
ชุด
เออ โอ้ยก็บอกตะกบนี่สิตายแล้วลูกเอ้ย บ่อยู่แล้วออโต้ อันเด้ หดเถอะลูกให้มันแล้วฮะ ตัวเราไปนะแม่ได้นี่นะ ไปบอกไปแย่ไข่หมดเอ้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ไหมแม่
ฮะ เด้ไม้แม่เห็นแล้วทางหน้าโอ้บ่อยู่แล้วออโต้บ่อยู่แล้วพี่น้องนี่เด้หายแล้วออโต้สปีดนี่ฮะฮะฮะ ฮะฮะ ฮะ
จะพอ
นั่นแหละพี่น้องขอบมุกขอบใจ
แล้วก่อน
เอฟ ซี
จะมองแล้วเบียกก่อน
อีกครั้งนะพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเป็นห่วงเป็นใย
พอแล้วเบียกก็จะไปแจกไข่มดแดงเนาะผัดกะเพรานี่
ฮะ
พอแล้วเบียกแล้วเนี่ยไข่มดแดงอยู่ใกล้ๆเจ้าทึ่งนี่ ไม่
ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กับพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายแล่นมาเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นทดกกไม้เด้อพี่น้องเด้อ